สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ อาจารย์เจนมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยเลยนะคะ สงกรานต์ ดวงชะตาของท่านในชาวราศีกุมภ์นะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าอยากได้เงินนั่นแหละนะ โอเค อยากได้เงิน แต่มีข้อแม้ว่าท่านจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นในความเหนื่อยจงมานะบากบั่นเข้าไว้นะ อาจารย์บอกเลยว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งจะคุ้มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นราศีกุมภ์ช่วงนี้นะคะ อยากได้ เงินมากเลย ก็พยายามบีบคั้นตัวเองนะคะ ในเรื่องของความคิด แรงทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง หรือในบางคนนี่ออกค้าขายนะคะ ก็ลองผิดลองถูก รู้สึกว่าเหนื่อยมาก แต่จงบอกกับตัวเองเหอะ ถ้าเราได้ลงมือไปทำ ต่อให้มันไม่สำเร็จ สิ่งที่มันคุ้มค่าที่สุดก็คือประสบการณ์นั่นเอง แล้วเดี๋ยวมันจะเบ่งบานในภายหลัง ในชาวราศีกุมภ์จะรู้สึกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยมากๆกับการทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วเหมือนกับจะต้องทำร่วมกับบางคนนี่ เอาตรงๆนะ เหมือนโดนเจ้านายก็ค่อนข้างจะ ข่มหรือแสดงอารมณ์ใส่ คือเราเข้าใจเขาดีกว่าเนาะ เข้าใจเขาดีกว่าว่าทุกๆคนมีความเครียด เจ้านายอ่ะเขายิ่งเครียดกว่าเราอีกนะ เพราะว่าเขาจะต้อง มีความเครียดในเรื่องของกิจการ เพราะฉะนั้นเราก็นึกเป็นสิ่งที่ดีละกันให้เรานั้นได้แอคทีฟตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะอะไร ขึ้นไพ่ธาตุถูกโบยเนี่ย นั่นหมายถึงท่านจะโดนบ่มเพาะโดนกดดันในเรื่องของการงานค่อนข้างมาก บางคนรู้สึกเลย ว่างานเยอะไม่คุ้มกับเงินที่ได้ หรือลงแรงมากๆเลย ทำไมฉันโดนทำงานเยอะอย่างนี้ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยโอเค กดดันกันเอง แต่ถามบอกว่าช่วงนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ตัวของเราเองต้องกล้าได้กล้าเสีย บางคนเริ่มที่จะคิดทำธุรกิจส่วนตัว รายได้ที่สองที่สามนะคะ ก็เริ่มที่จะกล้าได้กล้าเสียออกมาออกมาตรงนี้ ใจเย็นๆก่อนนะลูก อย่างคนที่บอกว่าออกมาตอนนี้เลยได้ไหม เออ เบื่องานประจำแล้ว แล้วก็มาทำงานเสริมแบบเต็มตัว อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะต้อง อดทนไปก่อน เดี๋ยวเหมือนดวงที่เขาบอก อ่า ถ้าเชื่อคำโบราณนะ แต่ไม่ทุกราศี คำโบราณบอกว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วสามเดือนดวงคนจะเปลี่ยนทุกคนก็จะรอสงกรานต์นะคะ ในคนโบราณ โบราณโบราณจะบอกแบบนี้นะ ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะเลย แล้วก็ในการจ่ายของในชาวราศีกุมภ์อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องสุขภาพของคนในบ้าน หรือรวมถึงสุขภาพของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นในคนราศีกุมภ์ให้ระมัดระวังในเรื่องของการจ่าย จ่ายอะไรที่แบบเหมือนดีลแล้วก็จ่ายพอดี อ่า เข้าใจไหมดีลแล้วจ่ายพอดี เพราะ เวลา ราศีกุมภ์เนี่ยคิดเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยจะเอา มาคิดเป็นก้อนแล้วก็รวมกันทีนี้ก็เกิดความเครียดขึ้นฉะนั้นอาจารย์ให้คิดทีละตอนนะช่วงนี้คิดทีละตอนนะถ้ายังไม่ถึงดิวค่ารถก็อย่าเพิ่งเครียดล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะท่านมีโอกาสเรียกง่ายๆว่าได้เงินเก่าในอดีตอ่าบางคนเก็บเป็นทองเป็นหุ้นไว้อยู่ดีๆขึ้นมาอ่านี่ก็คือสิ่งที่เราเก็บและฝากไว้บางคนฝากสลากไว้อาไดดิวถึงกำหนดพอดีบางคนได้เงินมรดกบางคนได้เงินจากที่ดินอ่าญาติพี่น้องพ่อแม่เอาไปขายเราก็ได้ส่วนแบ่งมาเฉยๆหรือได้เงินจากความเป็นความตายเขาเรียกเงินเก่าๆเงินขุ เงินกรุนั่นเองนะเขาเรียกเงินเก่า นะคะเพราะฉะนั้น ดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์มีโอกาสได้เงินแบบฟุกๆเงินในอดีตเงินเก็บไว้เพราะฉะนั้นก็เอามาแปลในเรื่องของอ่าสมมุติว่าเรานะยกตัวอย่างว่าตอนนี้ เก็บทองไว้ ซื้อไว้ตั้งแต่ สองหมื่น อ่าตอนนี้ราคาปาไปจะ ห้าหมื่น ละเราก็ขายเอาส่วนต่างนั้นมา มาลงทุนหรือมาใช้จ่ายต่างๆเพื่อให้เบาคลายเพราะตัวของท่านเองอ่ะมันจะมีนิมิตหมายที่ดีขึ้นและข้อที่มันน่าอัศจรรย์ในชาวราศีกุมภ์ท่านมีโอกาสได้ของโบราณโบราณของเก่าของในอดีตชาติของที่มีมนต์ขลังทีนี้ถ้ามันเป็นของที่มาเกื้อหนุนในพลัง ในพลังปราณของเราหยินหยางของเราพลังจักรวาลที่มันอยู่ในตัวเนี่ยพอเราได้เครื่องรางสิ่งนั้นมาก็จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆเข้ามานั่นเอง นะคะสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีหรือคนที่เข้ามาเราอาจจะรู้สึกได้นะอาจารย์จะมีเคล็ดลับให้ดูแบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราดูเพื่อนน้อยหรือใครเข้ามาสักพักหนึ่งก็จะไปจากชีวิตเออด้วยเหตุผลเราอาจจะทำดีแล้วนะแต่ทำไมเป็นอย่างนี้อันนั้นน่ะถือว่าแสดงว่าคุณต้องมีของดีอยู่ในตัวเพราะการเวียนว่ายตายเกิดการพบเจอกันบุพเพสันนิวาสต่างๆมันเป็นการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็คือใช้หนี้กรรมกันหมดแล้วแล้วก็เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิชีวิตของท่านก็จะ ดีขึ้นแน่นอนอย่าเสียใจกับวันเวลาที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นจงเดินไปข้างหน้าด้วยความกล้าและท้าทายกล้าได้กล้าเสียนะคะช่วงนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์บ่งบอกว่าออกจะแนวหน้าใหญ่ใจโตนะคะพึ่งได้เลยแหละใครก็อยากจะขอพึ่งในชาวราศีราศีกุมภ์นะคะเพราะฉะนั้น กุมนี่ใครๆก็อยากพึ่งพายืมเงินหน่อยเออขอความช่วยเหลือหน่อยอะไรก็นึกถึงเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยได้แล้วไม่เดือดร้อนให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดเราช่วยแล้วเดือดร้อนก็จงปัดมันไปซะเพราะว่าอืมต้องรักตัวท่านเองนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เมื่อถึงเวลาตาจนไม่มีใครช่วยท่านนะในชาวราศีกุมฟังอาจารย์ไว้นะคะในเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักนั้นมีโอกาสได้เจอคู่รักที่เป็นคู่แท้ในอดีตชาติคู่แท้ในอดีตชาตินั่นหมายถึงการพบเจอกันแล้วรู้สึก มันรักและผูกพันมากกว่าปกติ อ่าอันนี้ไม่ใช่ความลุ่มหลงนะอาจารย์จะอธิบายฟังก่อนการลุ่มหลงถ้าเจอกันปุ๊บ spark เอออย่างมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทันทีทันใดตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่พิศวาสกันชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวมันก็จบสิ้นสุดแต่ความรู้สึกของคู่รักเนี่ยให้รู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่ร่มเย็น อยู่ใกล้เขารู้สึกดีมีความสุขนะคะลองทดสอบตัวเองประมาณ เก้าวันนะเจ็ด แปด แปดวันแปดวันถ้าเกิดว่าเราอยู่อยู่ด้วยกันหรือเราไปมาหาสู่กันแบบใช้เวลาร่วมกันมากๆนะคะดูเห็น ธาตุแท้ของกันอารมณ์ของกันทุกอย่างเรารับเขาได้ไหม อ่าบางคนถ้าเกิดเป็นคู่แท้กันมากๆอีกคนหนึ่งอารมณ์ปานคนป่วยเลยคือคืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยที่เขามีเรื่องอะไรสะสมมาเยอะแยะเขาจะเห็นคนที่เป็นคู่แท้เนี่ยเหมือนคนสนิทมากอยากจะเล่าอยากจะพรั่งพรูทุกอย่างเลยแต่ที่สำคัญคนที่เป็นคู่แท้เนี่ยตั้งใจฟังอย่างดีไหมตั้งใจฟังด้วยความรักหรือเปล่าถ้าตั้งใจฟังด้วยความรักเขาจะพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะอยู่ข้างเขา อยู่ข้างข้างคนที่ระบายตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอ้โห คนนี้อะไรนักหนา รำคาญอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ต้องรีบเฟดตัวออกมาเพราะว่าเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมเคยสร้างกรรมร่วมกันมามันได้ยินมันรู้สึกไม่เมตตาก็รู้สึกแบบไม่อยากอยู่ใกล้ตรงนี้ต้องฟังเสียงของหัวใจดีๆนะคะแล้วก็แยกให้ออกแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งในคนที่ที่เป็นโสดนะคะอยู่ๆไปเที่ยวไปเที่ยวในสถานเริงรมย์หรือไป เพื่อนนัดพบในวงเล่าอย่างเงี้ย เจอค่ะเจอเจอความรักในลักษณะนี้แต่ถามบอกว่าไปต่อกันได้ไหมพิจารณาให้ดีนะคะเพราะว่า ลองคบดูเลยสักพักหนึ่งจะทะเลาะกันหรือเถียงกันคุยกันเรื่องง่ายๆเนี่ยเถียงกันอย่างเงี้ยก็รีบเพราะรู้สึกตัวให้เร็วแล้วก็ออกออกมาเขาเรียกว่าได้ใช้เจอกันเจอกันเนี่ยได้ใช้ใช้บุญใช้กรรมร่วมกันแล้วนะแต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะยาวหรือจะสั้นเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของสุขภาพ เรื่องสุขภาพต้องบอกเลยว่าในชาวราศีกุมนะ ให้ระมัดระวังเรื่องการอ่อนเพลียนะคะ การอ่อนเพลียดื่มพักผ่อนไม่พอหรืออะไรมันจะรู้สึกเพลียผิดปกตินะคะ นั่งที่ไหนก็จะหลับอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องระบบช่องท้องตับอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการปวดหลังเป็นพิเศษช่วงสะบักผิดปกตินะคะ ให้ดูแลตรงนี้แก้กรรมได้โดยการที่เรานะ อืมถ้าทำได้อาจารย์อยากจะให้ปล่อยสัตว์สัตว์ที่เขาเดิน เดินกับพื้นเดินเขาเรียกว่าเหมือนเลื้อยคลานอ่ะปล่อยงูก็ดูจะยาก <laughs> นะคะถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะนี่เป็นเคล็ดปลาไหลไงเออปล่อยปลาไหล นะคะแต่ก็มีบางสถานที่ก็ให้ไปปล่อยงูนะแต่ฝากเขาไปปล่อยดีกว่านะคะก็ปล่อยปลาไหลหรือไม่ก็ปล่อยเต่านะคะอาจารย์เคยปล่อยเต่าตัวใหญ่ๆนะอาจารย์จะเขียนเลยเอาปากกาเมจิเขียนแบบ อ่ะเปาะเต่าตัวนี้ปล่อยเป็นการสะเดาะเคราะห์นะคะให้เขาลงน้ำไปแล้วแบบคนไม่จับเขาขึ้นมาค่ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ในดวงชะตาของท่านอ่าทีนี้มาถึงช่วงสงกรานต์นะคะในวาระฤกษ์ยามสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นการเปิดดวงชะตาวิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงในช่วงสงกรานต์นะคะอาจารย์แนะนำเลยเซตที่เป็นมงคลกับชีวิตมากๆนะคะอาจารย์ได้จัดทำ เซตสงกรานต์เปิดดวงนะคะก็จะมีน้ำอบแล้วก็จะมีเทียนมงคลสี่กล่องนะคะน้ำอบ หนึ่งขวดและแป้งกระแจะแป้งกระแจะนี่จะผสมว่านจันหอมนะคะ ทองคำเปลวแท้นะคะแล้วก็ว่านมงคลต่างๆเราใช้ที่หน้าก็จะเป็นสิริมงคลเจิมบ้านเจิมรถหรือใช้ในวันนั้นที่เราจะ ใช้ทาหน้าใครก็แล้วแต่ให้เกิดความเป็นสิริมงคลทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะถือว่าเป็นมงคลชีวิตมากๆนะคะสั่งจองล่วงหน้าต้องถามว่าสั่งจองล่วงหน้าเพราะแต่ละอย่างนะคะอาจารย์เป็นผู้ทำเองแล้วก็จะดูฤกษ์ยามตอนนี้ถ้าใครจะสั่งก็เซตหนึ่งนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งเท่านั้นคุณจะได้เทียนสี่คู่แล้วก็ได้น้ำอบไทยหนึ่งขวดนะคะแล้วก็ได้แป้งกระแจะมงคลหนึ่งกระปุกนะคะคุ้มมากๆเลยสงกรานต์ทั้งทีทำดีให้กับตัวของเรานี่เป็นการเสริมพลังดวงชะตาเสริมพลังแห่งจักรวาลในการเริ่มปีใหม่ถ้าใครอยากจะสั่งไปถวายพระหรือว่าจะให้จัดเป็นเซต มอบให้กับลูกค้าญาติสนิทมิตรสหายคนที่เรารักหรือเคารพเป็นพิเศษก็ทักคุยกับอาจารย์ส่วนตัวได้ว่าต้องการแบบนี้นะคะอย่างตามบริษัทห้างร้านนะคะที่เขามีลูกค้าไว้ลูกค้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาก็จะตอบแทนให้อาจารย์จัดเป็นเซตสวยงามเขาไปมอบให้ในสมัยโบราณจะถือว่าเป็นเครื่องบรรณาการเป็นเครื่องที่มอบให้กับคนที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นปีใหม่สงกรานต์นอกจากเราทำให้ตัวเราเองก่อนนะให้ดีเลยให้เกิดเป็นเมตตามหานิยม มากๆนะคะและเทียนขี้ผึ้งถ้ามีที่บ้านใครก็จะถือว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเศรษฐีนะแป้งกระแจะแป้งดีๆใช้ทาที่ตนเองนะแล้วก็จะช่วยให้ เขาเรียกว่ามีออร่าออร่านี่ฉีดยังไงก็ ฉีดทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่สู้ออร่าที่มาจากข้างในนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆฝากไว้อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะถ้าใครดูคลิปนี้ในชาวราศีกุมจะจองรีบจองเข้ามานะเพราะอาจารย์จะทำตามออเดอร์เท่านั้นค่ะเพราะเป็นเรื่องยากของการเตรียมวัตถุดิบมากๆนะคะฝากประมาณนี้ใครกดแชร์ขอให้ท่านร่ำรวยรับสงกรานต์ค่ะสวัสดีค่ะ